สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง The Language of the Universe อะค่ะ ก่อนอื่นเช่นเคยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ยังคงติดตามรับชมรับฟังกันอยู่ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับท่านใหม่ๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปในอนาคตนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากจะพูดคุยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแอดเข้ามาทาง LINE แอดได้นะคะ @615batnh นะคะ ก็สำหรับ เนื้อหาที่จะมาแบ่งปันหรือแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวันนี้นะคะ หัวข้อในคลิปนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ ข้อมูลเชิงลึกทางจิตวิญญาณนะคะ ประเภทของวัตถุอะค่ะที่ส่งผลต่ออารมณ์นะคะ พลังงานและความรู้สึกของคุณอย่างลึกซึ้งนะคะ มีวัตถุ4ประเภทนะคะ ที่จะส่งผลต่ออารมณ์พลังงานและความรู้สึกของคุณนะก็มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นบทความ ที่เอามาจากคุณแคทเธอรีนวินเซนต์นะคะ เขาบอกว่าคุณเคยก้าวเข้าไปในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแล้วรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ ทันทีหรือไม่นะคะ คุณเคยรู้สึกถึงความสบายหรือไม่สบายที่อธิบายไม่ได้หรือไม่อะค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ และไม่ได้จินตนาการถึงสิ่งต่างๆ บรรยากาศของห้องและความรู้สึกของเราที่มีต่อห้องนั้นนะขึ้นอยู่กับอะไรคะหลายปัจจัยนะคะ โดยวัตถุบางอย่างมีบทบาทสำคัญนะคะ ในการ กระตุ้นอารมณ์ที่รุนแรงนั่นเอง สิ่งของทรงพลังเหล่านี้คืออะไรคะและมีอิทธิพลต่อความรู้สึกและ สภาวะจิตใจของเราได้อย่างไรอะค่ะทีนี้มาเจาะลึกถึงธรรมชาติของวัตถุเหล่านี้กันนะคะ แล้วก็ ดูผลกระทบอะที่มีต่ออารมณ์และความเป็นอยู่โดยรวมของเราอะค่ะ วัตถุแรกคืองานศิลปะอะค่ะ รูปภาพรูปถ่ายของตกแต่งผนังและสิ่งของที่คล้ายคลึงกันนะคะ ศิลปะนะมีความหมายอันลึกซึ้งนะคะอันล้ำลึกอะในการกระตุ้นอารมณ์นะคะและยกระดับความรู้สึก ของเรานั่นเอง ลองนึกภาพอะหากคุณกำลัง พบกับภาพวาดนะคะที่มีชีวิตชีวา ภาพเหล่านั้นอาจสร้างความสุขหรือคุณอาจจะนึกถึงบทเพลงอันเงียบสงบที่ทำให้คุณรู้สึกสงบได้ใช่ไหมคะแม้แต่ภาพทิวทัศน์อะค่ะ ที่สวยงามเพียงภาพเดียวนะคะก็สามารถสร้างความรู้สึกมหัศจรรย์และความตื่นตาตื่นใจได้แล้วยิ่งอะค่ะอันนี้วีเสริมยิ่งภาพนั้นๆน่ะค่ะ วาดภาพโดยผู้ที่ ค่อนข้างจะมี เขาเรียกว่าสภาวะหรือมีพลังงาน หรือมี พลังจิตที่เข้มแข็งอะค่ะแล้วเขาวาดภาพ หรือถ้านึกถึงตัวอย่างของบ้านเราคือเขียนยันต์น่ะค่ะ ทำไมยันต์ถึงมีพลังอะคะ เพราะว่าเขาใส่พลังลงไปค่ะเขามีพลังงานใส่พลังงานลงไปในยันต์นั้นมันถึงมี แรงกระแทกหรือส่ง ผลกระทบต่ออารมณ์หรือความรู้สึกของเราได้ก็เช่นเดียวกันกับภาพของศิลปินที่เขามี เวลากว่าจะวาดอะไรบางภาพขึ้นมาได้ก็จะต้องใช้อะไรคะสติสมาธิใช่ไหมคะแล้วก็จะมีความจดจ่อหรือการโฟกัสนั่นแหละค่ะ สิ่งนั้นแหละมันถึงส่งผลกระทบและสร้างความมีชีวิตชีวาให้กับภาพนั้นอย่างมากมายนั่นเอง งานวิจัยนะคะยังเน้นย้ำว่าการมีส่วนร่วมกับศิลปะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของเราได้นะคะ ช่วยให้เราดำรงชีวิตประจำวันอย่างของเราเนี่ยเต็มไปด้วยอารมณ์และการรับรู้ที่หลากหลายนั่นเองอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของงานศิลปะนะคะ เมื่อเราดื่มด่ำไปกับการสร้างสรรค์งานศิลปะเราจะไม่ได้แค่ทำให้จิตวิญญาณของเราดีขึ้นเท่านั้นนะคะแต่ยังทำให้ ทักษะในการแก้ปัญหาของเราเนี่ยเฉียบคมขึ้นด้วยค่ะ และขยายขอบเขตความคิดสร้างสรรค์ของเราด้วยนะคะศิลปะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ สำหรับแรงจูงใจและความสมบูรณ์ทางอารมณ์นั่นเองนะคะเป็นเรื่องธรรมดานะคะที่เราจะพบกับความรู้สึกต่างๆมากมายในงานศิลปะ ต่างๆมากมายเช่นความสุขแรงบันดาลใจนะคะการไตร่ตรองหรือแม้แต่ความไม่สบายใจอะค่ะเมื่อต้องเผชิญกับการแสดงออกทางศิลปะที่ ทรงพลังนั่นเองอะค่ะก็เหมือนการใส่พลังงานของผู้วาดภาพนั้นๆนะคะ หรือในบางศิลปะอะสมัยเรเนซองส์หรือ ที่เขาเรียกว่าเป็น Abstract อะค่ะบางทีอะ เราดูแล้วดูไม่ออกดูแล้วไม่เข้าใจใช่ไหมแต่ก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขาสามารถรับรู้ถึงพลังงานของสีสันและก็สิ่งที่ ผู้วาดภาพต้องการจะสื่อออกมาได้นั่นเองค่ะเพราะมันเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของพลังงานความถี่ที่มันจูนกันได้นั่นเองอะนะคะ คุณอาจจะเคยเดินเข้าไปในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะแล้วรู้สึกหลงใหลไปกับงานศิลปะชิ้นหนึ่งอะค่ะที่สะดุดตาหรือเป็นของประดับผนังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะหรือไม่ใช่ไหมคะ น่าจะเคยกันแล้วหลายท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปนะคะองค์ประกอบเหล่านี้ค่ะได้รับการออกแบบมาเพื่อดึงดูดความสนใจนั่นเองค่ะและกระตุ้นปฏิกิริยานะคะ อย่างไรก็ตามอะยังต้องมีการรักษาสมดุลนะคะที่ละเอียดอ่อนด้วยนะคะโดย ผลกระทบของศิลปะภายในพื้นที่ที่ ใช้สอยค่ะควรจะสร้างกำลังใจนะแล้วก็ปลุกเร้าไม่ใช่สร้างความกดดันหรือความท้อถอยนั่นเองก็ต้องเลือกผลงานศิลปะที่สร้างสรรค์นิดหนึ่งนะคะที่จะมาใช้อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เราอยู่อะค่ะเพื่ออะไรคะ เพื่อ รักษาระดับความถี่ของเราให้เสถียรแล้วก็ยกระดับความถี่ของเราด้วยอะค่ะ แม้ว่าฮวงจุ้ยแหละ จะเสนอแนวทางเชิงลึกเกี่ยวกับการจัดวางพื้นที่ใช้สอยอย่างกลมกลืนนะคะผ่านงานศิลปะแต่การเลือกชิ้นงานเหล่านี้ด้วยความตั้งใจก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ งานศิลปะที่เราเลือกมาประดับ ตัวเราก็เช่นเดียวกันนะคะสามารถส่งผลต่ออารมณ์และบรรยากาศ ในบ้านนะคะของเราได้อย่างมากด้วยนะ โดยไม่เพียงแต่ส่งผลต่อตัวเราเองเท่านั้นนะแต่ยังส่งผลต่อผู้ที่ใช้ร่วมกันกับพื้นที่เดียวกันนั้นด้วยอะค่ะ ดังนั้นค่ะการคัดเลือกและจัดวางงานศิลปะเนี่ยและการตกแต่งอย่างพิถีพิถันนะคะสามารถนะคะเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ในการอยู่อาศัยของเราให้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของพลังงานบวกและก็ แรงบันดาลใจนั่นเองอะค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะอันนี้สำคัญ ข้อที่2คริสตัลนะคะ มันเป็นเรื่องของพลังงานของ แร่ต่างๆใช่ไหมคะกว่าจะสะสมมาเป็นคริสตัลกว่าจะมาเป็นก้อนหินนั้นได้ใช้เวลาเท่าไหร่อะค่ะเขาสะสมพลังงานมาเท่าไหร่อันนี้ไม่แปลกเลยว่าทำไมคริสตัลถึงมีผลกระทบหรือมีพลังงานแรงกระตุ้นได้อะค่ะอันนี้บีเสริม คริสตัลในรูปแบบต่างๆนะคะที่ สามารถนำมาใช้ได้คริสตัล หลายคนน่ะเคารพนับถือก็คือเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของคริสตัลนะคะเพราะในพลังงานของเขานั่นเองเนื่องจากเชื่อว่ามีคุณสมบัตินะคะในการสร้างความสมดุลนะคะ ลิ้นพันกันเนี่ย มีคุณสมบัติในการสร้างความสมดุลกับสนามพลังงานของ ร่างกายอะค่ะช่วยส่งเสริมความสมดุลและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองอะค่ะความเชื่อนะมีรากฐานมาจากแนวคิดที่ว่า คริสตัลน่ะที่ก่อตัวขึ้นในแกนโลกเป็นเวลาหลายพันปีใช่ไหมคะที่บีเกริ่นไปนั่นแหละ ทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานจาก แม่โลกค่ะจากพื้นดินน่ะ ซึ่งสามารถดูดซับถ่ายทอดและก็แผ่พลังงานดังกล่าวออกไปได้อะค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบคริสตัลนะหันมาพึ่งคริสตัลด้วยเหตุผลต่างๆมากมายบางคนน่ะ ต้องการการปลอบโยนจากความเครียดและต้องการให้มีสมาธิมากขึ้นในขณะที่บางคนก็เชื่อว่าคริสตัลสามารถช่วยรักษาทางร่างกายได้ค่ะ จากมุมมองนี้ค่ะคริสตัลน่ะจะ สั่นสะเทือนนะคะตามความถี่การสั่นสะเทือนของชั้นจิตชั้นวิญญาณนะคะและชั้นอีเทอร์ของเราอะค่ะ โดยส่งผลกระทบอย่างละเอียดอ่อนต่ออารมณ์จิตใจและก็จิตวิญญาณนั่นเองและร่างกายของเราอะค่ะ เมื่อพิจารณาถึงการนำคริสตัลมาผสมผสานกับสภาพแวดล้อมนะคะสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ การทำให้เจตนาของเราชัดเจนขึ้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะในการเลือกคริสตัลนะคะ ที่มันเฉพาะที่สอดคล้องกับความพลังงานหรือผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาที่จะปลูกฝังให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ถ้าในเรื่องของอันนี้บีเสริมนะในเรื่องของการจักระอะค่ะเราก็สามารถเพิ่มหรือว่าใครที่จักระตัวไหนที่ว่ามันอาจจะยัง มีความติดขัดอยู่ไม่คล่องใช่ไหมคะ ในแต่ละจักระอะค่ะ เราก็สามารถใช้คริสตัลสีต่างๆที่มีความเชื่อมโยงหรือสีตามจักระนั้นเลยอะค่ะเอามาใช้ช่วยเคลียร์ล้างได้เหมือนกันล้างพลังงานลบนะคะที่มันยังตกค้างอยู่ อย่างเช่นขอไล่เลยแล้วกันนะคะจักระรากสีแดงอะรู้จักระแล้วก็จักระที่2อะค่ะสีส้มนะคะ จักระที่3ก็สีเหลืองแล้วก็หาคริสตัลสีเหลืองสี ที่4ก็สีเขียวเช่นมรกตใช่ไหมคะ หรือว่าหยกนะคะจักระที่5สีฟ้านะก็มีมากมายเลยนะคะสีฟ้าเนี่ยลองเลือกหากันดูแล้วกัน จักระที่6จะเป็นสีครามนะคะ เลือกได้จักระที่7ก็สีม่วงค่ะเช่นอเมทิสต์นะคะที่นึกออก ก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ เพราะว่าคริสตัลมีหลากสีสันอยู่แล้วค่ะ ครบทั้ง7สีอยู่แล้ว สีรุ้งเลย หรือจะเป็นสีขาวเลยนะคะ สีทองก็จะเป็นเฉดไปทางเหลืองมากกว่าค่ะ ทองก็เฉดมาทางเหลืองส้มผสมกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองดูค่ะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ สำหรับท่านที่ยังติดเรื่องอยากจะเคลียร์ล้างจักระด้วยตัวพลังงานของหินนะคะ การผสมผสานน่ะความสวยงามของคริสตัลนะคะ เข้ากับการตกแต่งบ้านนะคะ มีความหลากหลายนะคะ รูปแบบค่ะ ตั้งแต่ โคมไฟคริสตัลเรืองแสง ประติมากรรมอันวิจิตรบรรจง จนไปถึงอัญมณีทรงกลมที่น่าเกรงขามอะค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ ใครจะ เชื่อมโยงกับสิ่งไหนและสิ่งนั้นจะมาหาเราเองอะค่ะ สำหรับที่ผู้ที่ชื่นชอบนะคะ คริสตัลเนี่ยก็ สามารถ หาคริสตัลที่เขาเรียกว่าถูกจริตแล้วเราสัมผัสแล้วเราชอบอะค่ะ เราจะรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ เราคริสตัลนั้นก็จะเชื่อมโยงกับเรา แล้วเราก็จะได้ใช้คริสตัลนั้นมาการช่วยในการเพิ่มพลังงานของเราได้อะค่ะ มาสู่ วัตถุที่3คือเรื่องของ สีสันนะคะ สีสันที่อยู่ในพื้นที่บ้านของเราอะหรือในพื้นที่ที่เราพบเจออะสีสันจะสะท้อนความถี่เฉพาะตัวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงบรรยากาศของห้องที่เราอาศัยอยู่ด้วยค่ะ แม้ว่าเราจะรับรู้สีด้วยสายตานะคะ แต่สิ่งที่เราสามารถแยกแยะได้คือ การสั่นสะเทือนในช่วง 400 ถึง 800 กิโลเฮิรตซ์นะคะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เราเข้าใจว่าเป็นสีอะค่ะ จริงแล้วเป็นการสั่นสะเทือนประกอบตัวขึ้นมาเป็นสีสันต่างๆนะคะ ถ้าใครละเอียดจนถึงมองเห็นแยกแยะพลังงานได้ค่ะ สีสันได้ก็จะเห็นชัดเจน มันเป็นเรื่องค่อนข้างจะ ต้องใช้พลังจิตที่แหลมคมนิดนึงนะคะ การสั่นสะเทือนเหล่านี้ค่ะแผ่ออกมาจากทุกสิ่งรอบตัวเรานะคะ ส่งผลต่อ สนามพลังงานของเรา ซึ่งเป็นการผสมผสานของอะตอมนะคะ เซลล์ โมเลกุล และระบบในร่างกายนั่นเองค่ะ ความถี่ของสีจะถูกวัดเป็นหน่วยเฮิรตซ์นะคะ ซึ่ง แสดงถึงการสั่นต่อ วินาทีค่ะ คือแต่ละสีนะคะจะครอบคลุมนะคะ ช่วงเฉพาะของสเปกตรัมแสงนั่นเองนะ แสงสีแดงสั่นด้วยความถี่ประมาณ 430 ล้านเฮิรตซ์นะคะ ทำให้พื้นที่ต่างๆมีสีสันที่แตกต่างกันในขณะที่ แสงสีม่วงเนี่ยสั่นด้วยความถี่ 750 ล้านเฮิรตซ์ ทำให้เกิดร่องรอยพลังงานที่แตกต่างกัน เหนือความถี่เหล่านี้ค่ะ มีคลื่นอัลตราไวโอเลตนะคะ ที่หรืออินฟราเรดซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าของเราเนี่ย แต่ปรากฏอยู่ในสเปกตรัมของแสงอะค่ะ สีต่างๆนะมีความยาวคลื่นที่แตกต่างกันนะคะ และมีพลังงานโดยธรรมชาติของเขาอะค่ะ โดยคลื่นสีแดงนะคะ ที่ยาวกว่าเนี่ยจะมีพลังงานน้อยกว่า คลื่นสีม่วงที่แรงกว่านั่นเอง พลังงานภายในของสีสามารถนะคะส่งผลต่อบรรยากาศและอารมณ์นะคะในพื้นที่ได้อย่างล้ำลึกอะค่ะ การตอบสนองทางอารมณ์ของเราต่อสีนั้นก็เป็นสัญชาตญาณนะสัญชาตญาณหรือ intuition น่ะแล้วก็แผ่กระจายไปทั่วเฉดอะค่ะของสีนั่นเอง เช่นเฉดสีที่เป็นเฉดสีเย็นก็เช่นน้ำเงินเขียวแล้วก็ขาวสดใสนะคะจะช่วยสร้างความสงบและการพักผ่อนน่ะค่ะ สังเกตไหมว่าทำไมต้นไม้ถึงเป็นสีเขียว จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสถานที่ส่วนตัวเช่นห้องนอนหรือห้องน้ำนั่นเองนะคะในทางกลับกัน ความมีชีวิตชีวาของโทนสีอุ่นเช่นสีแดงสีส้มสีเหลืองอะจะช่วยเพิ่มความมีชีวิตชีวาและความสดใสให้กับห้องต่างๆเหมาะสำหรับห้องนั่งเล่นหรือบริเวณที่รวมตัวกันน่ะค่ะ การเลือกสีที่เหมาะสมควร แล้วก็สอดคล้องกับบรรยากาศที่คุณต้องการนะไม่ว่าจะเป็นต้องการความสงบหรือความเร้าใจก็สีที่คุณเลือกก็สามารถสอดคล้องกับความตั้งใจที่คุณตั้งไว้ได้นะคะ โดยเปลี่ยนห้องธรรมดาให้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนที่เต็มไปด้วยอารมณ์และพลังงานที่ต้องการนั่นเองอะเมื่อคุณจัดการสีของพื้นที่ของคุณก็จะมีสติและคุณก็จะได้รับรู้ถึงความถี่และอารมณ์ที่สอดคล้องกันเข้ามาในสภาพแวดล้อมของคุณนั่นเองนะคะก็อยู่ที่เราจะสร้างประสบการณ์นั้นๆอย่างไรนะคะก็เลือกตามสีสันถ้าไม่ได้จัดในบ้านก็เน้นเป็นเรื่องการสีของวัตถุเสื้อผ้าใช่ไหมคะหรือสวนนอกบ้านก็ด้วยเช่นกันนะคะการตกแต่งสวนเลือกสีสันของต้นไม้ดอกไม้ค่ะสีเขียวแล้วก็แซมด้วยสีต่างๆก็ช่วยเพิ่มได้นะคะการไปเพ่งมองดอกไม้สีสันต่างๆก็ช่วยในเรื่องคลีนล้างหรือเพิ่มเรื่องของพลังของจักระนั้นๆได้ด้วยนะคะมาสู่ข้อที่4ค่ะเมื่อสักครู่เสริมให้ข้อที่4พลังงานจากเฟอร์นิเจอร์โบราณนะคะคืออะไรเอ่ยมีแนวคิดนะคะอันน่าดึงดูดใจว่าวัตถุต่างๆโดยเฉพาะสิ่งของที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเช่นเฟอร์นิเจอร์โบราณน่ะค่ะมันคำว่าโบราณก็ยืนยันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าอยู่มานานและการว่าอยู่มานานน่ะเขาจะสั่งสมพลังงานมามากมายเพียงใดใช่ไหมคะมักจะมีคุณค่าจากอดีตซ่อนอยู่นั่นเองอะค่ะเชื่อกันว่าชิ้นงานเหล่านี้ค่ะไม่เพียงแต่มีคุณค่าด้านสุนทรีศาสตร์เท่านั้นนะคะแต่ยังมีคุณค่าทางพลังงานอีกด้วยอะค่ะโดยรวบรวมประสบการณ์อารมณ์และรวมถึงโชคลาภของผู้ที่เคยเป็นเจ้าของสิ่งนั้นด้วยอะนะคะเมื่อคุณนำชิ้นส่วนโบราณเข้ามาในบ้านน่ะมันเป็นเหมือนกับว่าคุณกำลังเชิญชิ้นส่วนจากอดีตให้มาอยู่กับคุณนั่นเองอะค่ะด้วยพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ในนั้นน่ะนะคะไม่ว่าจะสร้างกำลังใจหรือสร้างภาระก็ตามอันนี้ก็แล้วแต่บังเอิญเราไม่ได้เป็นผู้ที่สามารถเช็กพลังงานได้เราจะไปรู้ไหมคะว่าวัตถุโบราณสิ่งนั้นไปรับพลังงานอะไรมาบ้างอะถ้าเราไม่รู้ประวัติของเขาก็ก่อนที่จะเอาวัตถุโบราณอะไรเข้ามาข้างกายหรือใกล้ๆตัวก็ศึกษานิดหนึ่งนะคะข้อมูลพื้นฐานนะคะอันนี้ก็สำคัญนะในเรื่องของพลังงานน่ะค่ะด้วยเหตุนี้อะค่ะนักสะสมเฟอร์นิเจอร์โบราณน่ะอาจพบว่าตัวเองไม่เพียงแต่เป็นผู้ดูแลสิ่งของเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นผู้ดูแลร่องรอยทางประวัติศาสตร์และอารมณ์อะที่เจ้าของคนก่อนๆทิ้งเอาไว้ด้วยนั่นเองอะ แนวคิดนี้ค่ะขยายไปถึงพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่าหรืออพาร์ตเมนต์เก่าแก่ค่ะซึ่งเชื่อว่ายังคงไว้ซึ่งร่องรอยการ สั่นสะเทือนค่ะของผู้ที่เคยอยู่อาศัยนั้นมาก่อนนะ พื้นที่ดังกล่าวอาจส่งกลิ่นอายแห่งความรู้สึกเฉพาะตัวที่สะท้อนถึงอดีตอันยาวนานนั่นเอง แต่อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะคะ หากสถานที่นั้นๆนะคะที่มีประวัติ ที่มันไม่ค่อยดีหรือมีพลังงานที่ลบอะค่ะ แล้วเรามีความจำเป็นต้องเข้าไป หรือต้องอยู่อาศัยชั่วคราวหรือถาวรก็ตามอะ คลีนล้างพลังงานก่อนเป็นเรื่องดีนะคะ คลีนล้างพลังงานลบอะค่ะ ก็จะเป็นเรื่องดีที่สุดหรือปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกไปอะค่ะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในแหล่งพลังงานที่สะสมเรื่องถ้าสมมติบ้านหลังนั้นนะอันนี้ยกตัวอย่างแล้วกันนะบ้าน หลังนั้นนะคะผู้ที่เคยอยู่อาศัยมีแต่พลังงานของความทะเลาะเบาะแว้งอยู่กันแล้วไม่ได้มีความสงบสุขเลยอะค่ะ แล้วเขาก็จากกันไป แล้วเราบังเอิญต้องไปอยู่ค่ะอาจจะไปซื้อบ้านมือสองมาที่เราไม่รู้ประวัติอะนะคะ พลังงานเหล่านั้นมันยังตกค้างอยู่นะคะมันยังคงอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ถ้าเรามีครอบครัวหรือมีใครที่ไม่ได้อยู่ คนเดียวอะค่ะถ้าเราไม่ได้เข้าไปอยู่คนเดียวแต่อยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ย มีความเป็นไปได้สูงนะคะที่มันจะเชื่อมโยงดึงดูดให้การอยู่ หรือคู่เรากับคู่น่ะจะมีการทะเลาะเบาะแว้งแบบเขาเนี่ยก็เป็นได้ค่ะก่อนอื่นน่ะคลีนล้างพลังงานล้าง อาจจะด้วย พลังงานจากคริสตัลนะคะก็ได้หรือใช้คลื่นเสียงก็ได้นะคะอันนี้บีแนะนำเฉยๆหรือ ถ้าใครที่รู้จักคนที่สามารถช่วยคลีนล้างได้อะค่ะก็ให้เขาช่วยในเรื่องของการคลีนล้างพลังงานก็จะเป็นการดีหรือเพิ่มพลังงานบวกเข้าไปในนั้นแล้วก็ ปลดปล่อยพลังงานลบออกไปอะค่ะอันนี้เสริมอะค่ะ กลับมาที่บทความ เมื่อมองจากมุมมองนี้อะค่ะการทำความสะอาดอย่างละเอียดถี่ถ้วนเมื่อคุณย้ายเข้าสถานที่ใหม่หรือซื้อเฟอร์นิเจอร์เก่าก็จะเป็นเรื่องรอบคอบใช่ค่ะอย่างที่บีเกริ่นไปเมื่อสักครู่นั่นเอง การทำความสะอาดเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ขอบเขตทางกายภาพนะคะ ยังขยายไปถึงพื้นที่การฟอกพลังงานจากสิ่งที่ตกค้างใดๆที่หลงเหลือจากยุคที่ผ่านมาด้วยค่ะ พูดไปในทางเดียวกันเลยที่ว่าบีเกริ่นไปแล้วอะค่ะ การทำความสะอาดทั้งทางร่างกายและพลังงานน่ะสามารถช่วยคุณ reset บรรยากาศนะคะ ทำให้คุณสามารถเติมแก่นแท้และสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนกับพลังงานของคุณได้นั่นเองอะค่ะ การฟอกอากาศในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยนะคะวิธีที่มีประสิทธิภาพก็คือการทำความสะอาดพลังงานเนี่ยก็คือ การสร้างสภาพแวดล้อมที่กลมกลืนในบ้านของคุณน่ะไม่ใช่เพียงแค่ความสะอาดทางกายภาพเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมถึงการทำความสะอาดพื้นที่และ ทรัพย์สินของคุณด้วยอะค่ะต่อไปนี้ก็จะเป็นเทคนิคการ3ประการที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะในการทำความสะอาดบ้านและข้าวของของคุณพร้อมทั้งเพิ่มเติมพลังงานบวกเข้าไปด้วยนะคะ ข้อแรกคือการอบสมุนไพรค่ะ วิธีการนะคะดั้งเดิมนะที่สุดนะคะวิธีหนึ่งในการทำความสะอาดพื้นที่ด้วยพลังงานนะคือการใช้สมุนไพรแห้งจำนวนหนึ่งนะคะ ในการอบสมุนไพรอาจจะเป็น เซตนะคะ ชื่อสมุนไพรนะคะเซตเนี่ยเป็นตัวเลือกยอดนิยมนะคะเนื่องจากมีคุณสมบัติในการขจัดพลังงานด้านลบนะคะ การจุด กำยานสมุนไพรแล้วก็โบกเบาๆนะคะ รอบๆสิ่งของและห้องของคุณก็จะช่วยชำระล้างและปกป้องพื้นที่ของคุณได้สร้างบรรยากาศแห่งความสงบสุขให้กับการอยู่อาศัยนั่นเองนะหรือการใช้สเปรย์ค่ะ การใช้สเปรย์ทำความสะอาดนะคะสเปรย์ธรรมชาติโดยเฉพาะสเปรย์ที่ผลิตจากน้ำมันหอมระเหยดีที่สุดนะคะและน้ำที่มีประจุไฟฟ้า สามารถทำความสะอาดพื้นที่ของคุณได้อย่างมีพลังนะคะการฉีดสเปรย์เหล่านี้รอบๆเฟอร์นิเจอร์และห้องของคุณเนี่ยจะช่วยกระจายพลังงานที่ หยุดนิ่งนะคะแล้วก็ทิ้งบรรยากาศที่สดชื่นและมีชีวิตชีวาไว้เบื้องหลังนั่นเอง และอันต่อมาคือการเช็ดอย่างตั้งใจนะคะในขณะทำความสะอาดให้ตั้งใจนะทำบางอย่างไปด้วยค่ะขณะเช็ดพื้นผิวอะค่ะให้จินตนาการว่าคุณไม่ได้แค่กำลังเช็ดพื้นนะคะ หรือว่าเช็ดฝุ่นและสิ่งสกปรกเท่านั้นแต่กำลังขจัดสิ่งลบๆหรือ พลังงานที่ไม่ต้องการออกไปอีกด้วยค่ะการมีสมาธิจดจ่อ กับจุดประสงค์ของการฟอกอากาศอะทำให้การทำความสะอาดของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนให้การทำความสะอาดครั้งนี้กลายเป็นพิธีกรรมที่มีความหมายนะคะซึ่งช่วยยกระดับพลังงานของสภาพแวดล้อมของคุณนั่นเองอะค่ะ อันนี้ ก็จะเป็นบทความนะคะเรื่องการ วัตถุต่างๆนี่ มีอิทธิพลต่ออารมณ์นะคะหรือพลังงานของเราเนี่ยค่ะ การเข้าใจว่าสภาพแวดล้อมส่งผลต่ออารมณ์และพลังงานของคุณอย่างไรนั้นก็มี ค่าอย่างยิ่งนะคะมีค่าอย่างยิ่งมีคุณค่าอย่างยิ่งนะช่วยให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึง ความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเองนั่นเองอะค่ะการฝึกฝนความสามารถในการตรวจจับพลังงานด้านลบในสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของคุณก็ถือเป็นทักษะที่จำเป็นนะคะ และสำคัญต่อการรักษาสุขภาพและความสุขของคุณนั่นเอง พลังงานเชิงลบนะคะไม่ใช่เพียงแค่แนวคิดที่ลึกลับแต่สามารถส่งผลถึงอารมณ์นะคะความสัมพันธ์และคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราได้อะค่ะอันนี้บทสรุปข้างท้ายการเรียนรู้อะที่จะระบุและจัดการกับพลังงานเหล่าเนี้ยอย่างทันท่วงทีอะ ทันท่วงทีเนี่ยสามารถปกป้องปัญหาต่างๆมากมายนะ ช่วยปกป้องความเป็นอยู่ที่ดีของคนที่คุณรักได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในบางสถานการณ์น่ะค่ะการตระหนักรู้และแนวทางเชิงรุกเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้และ อาจปกป้องมากกว่าแค่ความสงบสุข ในจิตใจของคุณเท่านั้นนะคะยังปกป้องคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัวของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านของเราอะควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยใช่ไหมคะเป็นสถานที่สำหรับพักผ่อน ฟื้นฟูจิตใจค้นหาความสงบและ รำลึกถึงช่วงเวลาดีๆร่วมกันนั่นเองอะค่ะ ท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ยังคงติดตามรับชมรับฟังกันมาถึงช่วงท้ายเนี่ยค่ะ ก็หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ เช่นเคยค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ และขอให้จงหลุดพ้นนะคะ จากพันธนาการทั้งปวงอะค่ะ อย่างรวดเร็วและง่ายดายนะคะ และ ท่านใดถ้ามีคำถามอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดเข้ามาได้นะคะ ทาง LINE @615batnh นะคะ มันเป็น random นะคะ ไม่ใช่คำว่าบาทนะคะ เดี๋ยวคิดว่าเป็นราคา 615 บาทหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เป็น random ค่ะ 615BATNH นะคะ ก็อยากจะพูดคุยอะไรเพิ่มเติม แอด LINE แอดมาได้ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เช่นเคย แล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ต้องขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ